นะครับขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนะครับฟิล์มบางใหญ่นะฮะวันนี้นะครับก็เป็นวันที่1มกราคมนะครับปี2567นะครับก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่นะครับของปีใหม่สากลนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมนะก็ วันนี้นะครับ ไปสุพรรณมานะครับก็ได้เหรียญ วัดเดิมบางมาเหรียญหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไปเนี่ยรอบนี้ก็ได้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมาพอสมควรนะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคลหลวงปู่ศุขมาด้วยนะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับคือเหรียญเดิมบางนะครับย้อนยุค รุ่นสร้างเรือนไทยนะครับปี 2555 นะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลนะครับรุ่นนี้ ต้องบอกว่าเหมือนกับพระนะครับปี 15 มากนะครับเหรียญเดิมบางปี 15เพราะอะไรรู้ไหมนี่ครับ ตำหนิ นะครับ จะเป็นตรงจุดตรงไหล่นะครับจุดตรงไหล่หรือว่า รายละเอียดต่างๆหลายๆส่วนนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับปี 15นะครับ ตัวตัดก็มีความคล้ายคลึงนะครับมีนูนๆนะครับ คล้ายๆกับเหรียญนะครับเดิมบาง ยุคแรกนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่า นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนว่าสร้างเรือนไทยวัดเดิมบางนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้จะจอจุดนะครับเป็นจอนะ ตัวจอเนี่ย นะครับรุ่นนี้ถือว่าสร้างน้อยและหายากนะครับ สร้างน้อยและหายากแต่ราคาก็ยังไม่แพงนะครับอันนี้น่าจะเป็น ผิวไฟนะครับหรือไม่ก็กระไหล่นาคนะครับก็บางทีก็สับสนนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ คล้ายคลึงกันแต่เหรียญนี้ผมมองเป็นผิวไฟแล้วกันนะครับ นี่นะก็จะมีหลายเนื้อนะครับมีเนื้อเงินนะครับกระไหล่ทอง นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟแล้วก็กระไหล่นาค นะครับแล้วก็ กระไหล่เงินก็มีนะครับที่เห็นนะครับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างนะครับเป็น2บล็อก1บล็อกเป็นหลวงพ่อกวยนะครับอีกบล็อกหนึ่งก็เป็นหลวงพ่อแบนนะครับวัดเดิมบางนะ นี่นะครับดูรายละเอียดนะ สวยงามไหม นะครับใครที่หาวัตถุมงคลนะครับ ยุคแรกไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับ รุ่นนี้นะครับซึ่งการเสกเนี่ยก็มีพระเกจินะครับหลายองค์มาเสกนะเป็นพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย <coughs> ผมก็ยังเชื่อนะว่าตัวหลวงพ่อเองเนี่ยนะครับท่านก็ยังมาเสกให้ นะครับยังเชื่อนะในทุกๆรุ่นเนี่ยนะครับ ตัวหลวงพ่อเองเนี่ยท่านก็ลงมาเสกให้เหมือนกัน นะ นะครับ นี่นะ นะครับเหรียญชุดนี้นะครับจะสร้างก่อนเหรียญรุ่นกตัญญูนะครับ สร้างก่อนเหรียญกตัญญูนะ อันนี้ก็เป็นภาพหลวงพ่อกวยนะฮะ ออกวัดเดิมบางนะครับอันนี้เป็นรุ่นกตัญญูนะครับ ย้อนยุคนะกตัญญู62นะครับนี่ วัดเดิมบางนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังลายเซ็นนะครับนี่ นะครับ เป็นหลังลายเซ็นนะครับรุ่นกตัญญู62นะครับ วัดเดิมบาง เลี่ยมแบบวินเทจนะครับก็คือเขาเรียกว่าเลี่ยมวัดนะครับ จะมีโค้ดนะครับโค้ดหนุมานนะครับเชิญธง2ตัวนะครับแล้วก็มียันตุ๊กตานะครับแล้วก็ยันครู นะครับแล้วก็ เหมือนกับภาพยุคแรกของท่านเนี่ยนะครับย้อนยุคนะ นี่นะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าใช้นะครับน่าใช้มาก นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อกวยที่ออกวัดเดิมบางนะครับ มาดูตัวตัดอีกรอบหนึ่ง ตัวตัดนี้จะค่อนข้างฉีกนิดหนึ่งนะครับ จะตัดไม่สุดมีดหรอก นะ บางส่วนก็สุดมีดบางส่วนก็ไม่สุด นะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับผม ก็ <coughs> มีเพียงเท่านี้นะครับเท่านี้จริงๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะ ก็น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เหรียญที่ระลึกทำบุญนะครับครบรอบมรณภาพ100ปีผมบอกเลยว่า รุ่นนี้นะครับค่อนข้างที่จะน่าเก็บ นะครับค่อนข้างที่จะน่าเก็บนะเพราะว่า เป็นงานปั้นย่อและงานแกะสดเนี่ยที่สวยงามจริงๆนะครับแต่วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นนี้นะครับผมแนะนำนะเจอนะครับ100-200เก็บไปเถอะนะครับเก็บไปเถอะรุ่นเนี้ยผมเชื่อนะว่าเดี๋ยวราคาต้องมาแน่นะครับ คือต้องผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะระหว่างทันตัวกับไม่ทันตัวถ้าที่ไม่ทันตัวเนี่ย รุ่นที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับก็คือย้อนยุคปี39นะครับแล้วก็เนี่ยรุ่นเนี้ย นะครับ ค่อนข้างที่ทำออกมาสวยนะครับแล้วก็ คล้ายๆบล็อกรุ่นแรกนะครับบล็อกยุคแรก นะฮะก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับโดยบรรดาให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็การงานการเงินรุ่งเรืองนะครับสุขภาพแข็งแรงทั้งปี67นี้นะครับก็ขอให้บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยคุ้มครองทุกท่านนะครับ ขอกราบสวัสดีครับผม